นางเอ๋ย ผมจะขอร้องทำนองเพลงแลพี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรทั้งหลาย ฟังถึงความอัศจรรย์ อันมากมายรอยพระบาทที่ใครๆกราบไหว้บูชากล่าวถึงเขาคิชกูฏ แห่งเมืองจันทร์คนเขาเล่าขาน มานานแล้วนะ มีเรื่องอัศจรรย์พิสดารนานมาลี้ลับกังคา มีในตำนานเขาคิดเนชกูฏที่สุดแห่งบุญรอยพระบาทเป็นศูนย์ ถิ่นสถานมีสิ่งเหลือเชื่อโปรดฟังกันแน่จะกล่าวสืบสาน ตำนานความจริงเขาคิดเนชกูฏพิสูจน์เด่นชัดแดนพุทธประวัติเนมมาสำคัญยิ่ง พระพุทธองค์เสด็จมาเรื่องจริง เพราะมีหลายสิ่ง ปรากฏการณ์ จึงมีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งอิทธิฤทธิ์ และปาฏิหาริย์ปรากฏเรื่องเล่า มีมายาวนาน
พระญาติโยมที่รักทุกคน ก็ตั้งใจ นมัสการ ก่อนที่จะได้ บวชเนกขัมมะ แล้วก็ มาขอขมาลาโทษแล้วก็ได้มานมัสการ รอยพระยุคลบาทกันเรียบร้อยพร้อมกันก่อน แล้วเราก็จะทำพิธีอย่างอื่น ก็ตาม โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตะมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสักกาเลหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามัง สาธุโนพันเตภควาสุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสัง อิเมสกกาเรทุกขตะปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ ธัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันทยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณะมะกรังกโรมะเส ตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจ ขอขมาสถาน ลานพระคุณบาทแล้วก็สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่นี้โดยพร้อมกัน กายเยนะวาจา มะเจตสาวา พุทเทกุตมัง ธัมเมกุกมัง สังเฆกุกมัง ปกตังมะยายัง พุทโธปฏิคันหโต ธัมโมปฏิคันหโต สังโฆปฏิคันหโต อัตยันตัง ปรันตาเรสัง วาริตุงวะพุทเท วาริตุงวะธัมเม วาริตุงวะสังเค กรรมทั่วอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้ว ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมเจ้า ในพระสงฆ์เจ้า ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอพระพุทธเจ้า ขอพระธรรมเจ้า ขอพระสงฆ์เจ้า จงงดโทษอันนั้นไว้ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ปฏิบัติ ในการต่อไป เอากราบอีกครั้ง ต่อไป ก็ตั้งใจ บูชารอยพระยุคลบาทกันต่อไปนะ อิมัง พุทธบาทัง สัจจะ คารเวนะ วันทานะ นะมามิหัง ทุติยมปิ อิมัง พุทธบาทัง สัจจะ คารเวนะ วันทานะ นะมามิหัง ตติยมปิ อิมัง พุทธบาทัง สัจจะ คารเวนะ วันทานะ นะมามิหัง กราบอีกครั้ง ต่อไปก็จะ ได้กล่าวถึงพุทธคุณธรรมคุณแล้วก็ได้ ขอพรท่านเป็นอันดับต่อไปสักจบหนึ่ง อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุท วิชาจรณะสัมปัน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมัง สานังพุทธ ภะคะวันติสวาคาโตภะคะวตาธัมสันเทติโกอากาลิ เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัส ตังเวติตา วินโยเอติสุปฏิปันภะคะวะโตสาวกสัง อุชุปฏิปันภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง สามีจิปฏิปันภะคะวะโตสาวกสังโฆยะ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา สาวกสังโฆอาหุไนยบาหุไนยโยทักขิไนยอัญชลิกรณิโยอนุตตะ บุญเวตังโลกัสสันติภาหุงสหัสสมปิเนมิตาสาวุทันตัง วรังอุทิตโครต นะมารังทานาติมาเวตินาจิตวามุนินตันเตจะสาภวะตุเตจะยมังคลานิ ติเรกามปิ วมัทตยาคังคันเตตุทันตวิตินาจิตวามุนินโทตันยะสาภวะตุเตจะยมังคลานินาลาคิปะทวรังอติมัตตภูตัง ปิจักขมัสเนวะ